ไปดูเรื่องราวต่อไปครับคุณผู้ชมติดตามสถานการณ์น้ำกันต่อเนื่องเลยนะครับยังอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปเขื่อนวังร่มเกล้าเขามีการเพิ่มการระบายน้ำครับรองรับมวลน้ำก้อนใหม่ด้วยจะเป็นอย่างไรไปติดตามครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับฝนที่ตกหนักมาอย่างต่อเนื่องมีน้ำป่าไหลหลากประกอบกับมีการเร่งระบายน้ำจากอ่างคลองโพนะครับอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ลงส่งท้ายอ่างเข้าพื้นที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีมีพื้นที่ประสบอุทกภัยครับบ้านเรือนประชาชนและก็พื้นที่ทางการเกษตรและก็มวลน้ำเนี่ยได้ไหลบ่ามาตามคลองโพนะครับทะลักลงสู่แม่น้ำแควตากแดดอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้เนี่ยยังมีมวลน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยไหลบ่ามาสมทบนะครับลงไปที่แม่น้ำตากแดดด้วยอาจส่งผลกระทบให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ดังกล่าวด้วยแหละครับ
ทั้งนี้นี่โครงการชลประทานจังหวัดอุทัยธานีก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำในการระบายลงสู่เขื่อนวังร่มเกล้าและจากจากการคาดการณ์เนี่ยนะเขาบอกว่ามีมวลน้ำมากแล้วก็จะจะเกิดน้ำท่วมเนี่ยคือตอนนี้คาดการณ์ว่าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาก็ต้องมีการเร่งระบายน้ำเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้องยกประตูระบายน้ำทั้งสามบานสูงจากธรณี สองจุดห้าศูนย์ เมตรนะคะหรือว่า สอง เมตรครึ่งนั่นเองเพิ่มการระบายน้ำเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและจะจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากมีมวลน้ำไหลบ่าทะลักเข้ามามากกว่าเดิมก็จะสั่งให้มีการระบายน้ำสู่ท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบหรือได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแต่ขณะนี้ก็ยังสามารถรับมือได้อยู่ค่ะโดยพื้นที่เหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อนยังไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะคะแต่เรื่องของการระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนดังกล่าวเนี่ยได้ส่งผลให้แม่น้ำสแกกรังที่ไหลผ่านตัวเมืองอุทัยธานีเพิ่มระดับสูงขึ้นชาวบ้านชุมชนชาวแพที่อาศัยอยู่ในเรือนแพที่พักอาศัยแล้วก็เลี้ยงปลาในกระชังในแม่น้ำสแกกรังเนี่ยต้องเฝ้าระวังสถานการณ์เป็นพิเศษแล้วก็ต้องคอยชักเรือนแพอาศัยแล้วก็กระชังปลาให้เข้าชิดริมฝั่งแม่น้ำให้มากที่สุดเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางส่วนราชการอย่างใกล้ชิดอันนี้ต้องเฝ้าระวังจริงๆคุณเพราะว่าปลาเนี่ยพอน้ำมาแบบนี้เนี่ยนะปล่อยน้ำมาหนักๆมากๆเข้าหรือถ้าน้ำมาเร็วแล้วปล่อยน้ำเร็วเนี่ยปลาในกระชังมีผล
ครับ อืม ครับ ไปหมดเลย
ปลานอกน้ำได้คุณนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าชัก
อ๋อ
กระชังเข้ามาให้
ไม่ทัน อืม
ให้เขาเรียกว่าอะไรใกล้ตลิ่งไม่ทันเนี่ยนะปลาไปหมด
ครับ ปลาไปหมดต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยใครที่อาศัยอ่าสองฝั่งลำน้ำเนี่ยอาจจะใจตุ๊บๆต่อมๆกันในช่วงนี้นะครับแต่ก็
อืม ค่ะ ใช่
ต้องฟังประกาศแจ้งเตือนจากอุตุนิยมวิทยาตอนนี้นะครับชลประทานอันนี้คือดูได้เลยแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ค่ะ เสียงตามสายกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะต่างๆเนี่ยจะเป็นผู้ที่แจ้งเตือนท่านได้หรือถ้าใครที่ถนัดดูในเรื่องของโซเชียลมีเดียให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม
อืม